สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Ben ได้มาอยู่ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้มีโอกาสมาเดินเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่มาเดินมากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้ก็เลยจะ พาทุกคน มารู้จักกับเมืองหล่มสักสักแป๊บหนึ่งนะครับเมืองหล่มสักเป็นอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่เป็นอำเภอที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีจำนวนประชากรที่ค่อนข้างหนาแน่นโดยเฉพาะในตัวเมืองนะครับซึ่งเออ ก็จะทำให้ หล่มและอีกอย่างหนึ่งก็คือหล่มสักเนี่ยเป็นอำเภอที่ มีความสำคัญกับจังหวัดเพชรบูรณ์และมีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรกับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อันดับแรกเนี่ย อืมมาเรามาเริ่มกันเรื่องไหนก่อนดีเนี่ย ก็ เริ่มกันที่ประวัติศาสตร์ก่อนละกันเนาะง่ายๆเลยอ่าอำเภอหล่มสักนะครับ ตอนแต่ก่อนนี้ไม่ได้ชื่อว่าหล่มสักแต่ชื่อว่าอำเภอ แต่ชื่อว่าลุ่มสักนะครับลุ่มมาจากคำว่าลุ่มลุ่มสักก็คือ แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้เป็นที่ลุ่มแม่น้ำนะครับลุ่มลุ่มหมายถึงลุ่มแม่น้ำสักคำนี้มาจากป่าสักก็คือชื่อของแม่น้ำป่าสักนั่นเองที่ มันมีความก็เลยมีความหมายว่าลุ่มแม่น้ำป่าสักหรือที่คนแถวนี้เรียกว่าลุ่มสัก ลุ่มสักเนี่ยอืม ก็เลยกลายเป็นชื่อเมืองหล่มสักมาตั้งแต่สมัยโบราณนู้นนะครับคนของอำเภอหล่มสักเป็นคนลาว ลาวลาวที่อพยพมาจากลาวเวียงจันทร์ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีลาวพวนลาวพวนที่อพยพมาจากไหนผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็ขอโทษขอโทษด้วยก็มีทั้งลาวหล่ม ก็มีทั้งลาวที่มาจากเวียงจันทร์กับลาวพวนซึ่งลาวเวียงจันทร์ที่มาอยู่ที่เนี่ยก็เลยเรียกกันว่า ลาวหล่มก็คือลาวไทยหล่มนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มา คนที่ตั้งรกรากที่หล่มสักเป็นรุ่นแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย หล่มสักในฐานะเป็นตอนสมัยนี้คืออำเภอแต่สมัยก่อนเนี่ยคือเมืองเมืองที่ค่อนข้างมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ทางทหารซึ่งครั้งหนึ่งที่หล่มสักก็คือเคยมี เขาเรียกว่าอะไร เคยเป็นเส้นทางการเคลื่อนทัพของสมเด็จพระนเรศวรครั้งหนึ่งคราวที่จะยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ที่ช่วยพระเจ้าบุเรงนองนั่นเองแหละครับ อ่ะ ส่วนต่อมาพอหลังจากนั้นเนี่ยหล่มสักก็ กลายเป็นเมืองที่ ไม่ค่อยมีก็ไม่ค่อยมีความสลักสำคัญใดๆทางประวัติศาสตร์เท่าไหร่ จนกระทั่งมาในสมัยตอนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้งปฏิรูปการปกครองประเทศครั้งสำคัญในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ เมืองหล่มสัก ก็กลายเป็น ตอนไม่ใช่สิเอาเอางี้ดีกว่าตอนปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ มีพระราชกำหนดมณฑลเทศาภิบาลขึ้นในปีในปีนั้นเองที่รัชกาลที่ห้าต้องการปฏิรูปการปกครองส่วนภูมิภาคก็เลย อืมตั้งมณฑลเทศาภิบาลขึ้นตอนแรกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ รัชกาลที่ห้าเอ่อ ก็คือว่าเมืองหล่มสักเมืองเพชรบูรณ์เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของมณฑลนครราชสีมา จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง นะครับ ที่ทำที่รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาให้แยกออกมาเป็น สองมณฑลก็คือมีมณฑลหล่มสัก <coughs> และมณฑลเพชรบูรณ์ ซึ่งตอนหลัง มณฑลหล่มสักก็เพราะว่าไม่ใช่สิ เร็วไปก็คือหมายถึงว่า พอหลังจากแยกสองมณฑลนี้ขึ้นมาแยกแยกออกมาเป็นสองมณฑลเนี่ยก็อืมเขาเรียกว่ายังไงอ่ะทำให้ ทำให้ ทำให้หล่มสักเนี่ยมีเขาเรียกว่าความสำคัญขึ้นมาทาง เศรษฐกิจและการค้าและรวมถึงเส้นทางการเดินทางต่างๆทำให้หล่มสักเป็นอำเภอที่ค่อนข้างใหญ่ในจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะว่ามันเคยเป็นศูนย์กลางมาก่อนในระดับครั้งหนึ่งก่อนที่จะถูกยุบรวมเข้ากับมณฑลเพชรบูรณ์ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่หกเนี่ยที่ เศรษฐกิจประเทศไทยได้รับพิษเศรษฐกิจจากเศรษฐกิจ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับก็ ทำให้มณฑลหล่มสักเนี่ยถูกยุบรวมเข้ากับมาเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลเพชรบูรณ์และหลังจากนั้นมณฑลทั้งมณฑลหล่มสักมณฑลเพชรบูรณ์ถูกยุบรวมเข้ากับมณฑลพิษณุโลก นะครับเพื่อประหยัดงบประมาณการบริหารแผ่นดินลงไป จนกระทั่ง มีการยกเลิกระบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ก็ทำให้ กลายเป็นก็ก็ทำให้พอระบบมณฑลเทศาภิบาลเนี่ยยุบไปก็กลายเป็นจังหวัดจังหวัด ก็ตั้งเป็นมณฑลจากเปลี่ยนจากมณฑลเป็นจังหวัดขึ้นมาซึ่งหล่มสักก็กลายเป็นอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆของอำเภอหล่มสักนะครับที่ผมพาทุกคนมา เขาเรียกว่าอะไรเข้ากับบรรยากาศนิดนึงที่เออนะ มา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 ชมดูมามาถึงพื้นที่นะครับพอมาถึงพื้นที่ผมก็นึกว่า ควรจะต้องพูดเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับหล่มสักสักหน่อยแล้วตอนนี้หล่มสักเป็นยังไง หล่มสักก็ อืมก็มีความก็เป็นชุมทางนะครับมีลักษณะเป็นชุมทางแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นชุมทางการเดินทางตั้งแต่สายเหนือที่จะไปสายอีสานก็คือรถสมมุติว่าเราจะนั่งรถจากเชียงใหม่ไปขอนแก่นก็ต้องผ่าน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 หล่มสักมาซึ่งก็จะผ่านหล่มสักตรงสี่แยกพ่อขุน พอด้วยด้วยด้วยเหตุผลเนี่ยที่เออเป็นชุมทางการเดินทางเนี่ยเดินรถเนี่ย ทำให้หล่มสักเนี่ย กลายเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านตอนเหนือซึ่งมีหล่มสักเป็นศูนย์กลาง หล่มเก่าไม่ได้เป็นศูนย์กลางเหมือนหล่มสักนะครับเพราะว่าหล่มเก่าเป็นเมืองเก่าจริงๆเก่ามากๆแต่ว่า เออด้วยความที่มันอีกนิดนึงมันจะไปถึงจังหวัดเลยแล้วอะมันก็เลยทำให้แบบ เขาเรียกว่าไงมันก็ไม่ได้แบบดู มีอะไรคึกคักเท่ากับหล่มสักซึ่งเป็นชุมทางจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับเมืองหล่มสักก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เมืองก็จะมีความคลาสสิกอยู่แต่ว่า หล่มเก่าจะคลาสสิกกว่านะครับหล่มเก่าคลาสสิกกว่าถ้าเกิดว่าไม่ติดว่า สมัยก่อนเมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยหลบตลาดหล่มเก่าถูกไฟไหม้เนี่ย หล่มเก่ายังมีความสวยงามมาก มากถึงขนาดที่ว่าน่าเดินถ่ายรูปจริงๆเหมาะกับเทรนด์สมัยนี้นะครับที่เป็นเทรนด์แนวย้อนยุค นะครับแต่ว่าตอนนี้ตลาดหล่มเก่าไม่มีแล้วครับมีเป็นตลาดที่สร้างใหม่มีแต่ชื่อแต่ว่าตึกรามบ้านช่องเป็นตลาดที่สร้างใหม่แต่ว่าหล่มหล่มสักยังมีแบบนี้เห็นอยู่ก็คือ เออบ้านไม้นะครับบ้านไม้สองสามชั้นโดยประมาณแล้วก็บ้านปูนที่แบบว่า เออเป็นแบบย้อนยุคนิดนึงเหมือนแบบห้าสิบหกสิบปีก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้ผมก็ พาทุกท่านมาเที่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ